สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ วันนี้ผมอยู่ริมน้ำนะครับ ของวัดพุทธไทยสวรรค์ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อ่ะ ในการเปิดไพ่ในวันนี้เนี่ยเป็นไพ่ในช่วงของคำตอบจากไพ่หรือ Tarot Answer นะครับ วันนี้ผมจะเปิดไพ่ในความหมายที่ว่านะครับ สัญญาณแห่งความสุขของคุณคืออะไรนะครับ มันมีสัญญาณหรือทรายใดๆที่คุณจะสามารถรับรู้ได้ว่า ในอนาคตเนี่ยคุณกำลังมีสัญญาณของความสุขที่คุณกำลังจะพบเจอในชีวิต มาดูกันว่าไพ่จะบอกอะไรได้บ้างว่า ในพลังงานของคุณที่ถ้าคุณกำลังจะเจอความสุขที่ยิ่งใหญ่หรือสัญญาณที่ความสุขกำลังจะเข้ามาเนี่ยคุณจะสามารถสังเกตรับรู้จากอะไรได้บ้าง ก่อนที่คุณจะเจอพลังงานแห่งความสุขของคุณในอนาคตเหล่านั้น มาดูว่า ก่อนที่คุณจะเจอเรื่องราวของความสุข อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณต้องพบต้องเจอเรื่องอะไรหรือคุณสังเกตได้จากอะไรนะครับ มาดูกันนะ Strength หกไม้ Death โอ้โหไพ่แบบชัดมากเลย เดี๋ยวนะ เนี่ย เปิดมาเนี่ยห้าใบแรก ไพ่ Major Arcana ออกไปแล้วสี่ใบนะครับ ผมจะเปิดให้ครบทั้งหมดสิบใบเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า คุณจะรู้ได้ยังไงว่าอนาคตจะเป็นความสุข เห็นไหมอนาคตคุณเป็นความสุขอยู่แล้ว The Sun มันรออยู่แล้วนะครับไม่รู้เห็นหน้าไพ่ป่ะนะไพ่ใบนี้คือ The Sun นะครับ อืมมาดูนะ กว่าคุณจะเจอเหตุการณ์ของความสุขคุณจะเจอเรื่องอะไร Nine of Cups กับ Strength เนี่ย King of Cups ขยาย Death ให้ผมหน่อย Death คือสี่ไม้ หกถ้วยกับ The Tower ด้วย The High Priestess กับ The Sun ใต้สำรับเป็น Nine of Swords อืม ไพ่เล่าให้ฟังอย่างนี้เลยนะครับว่า ก่อนที่คุณจะมีความสุขและสัญญาณแห่งความสุขของคุณจะเข้ามาเนี่ย คุณจะเหนื่อยก่อนมากๆเลย ใต้สำรับเป็นไพ่ Nine of Swords ชีวิตคุณคือการบุกบ่าฝ่าฟัน ทุกเรื่องนะครับแล้วขออ่านในพลังงานรวมๆเลยนะ Strength กับ Nine of Cups เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณสมมติว่าชีวิตของคุณเป็นกราฟเส้นตรงไม่ได้มีอะไรที่แปลกแตกต่างหรือพิสดารเข้ามาในชีวิตเลย เดี๋ยวมันถ้ามันมีเหตุบางอย่างหรือมีคนบางคนหรือสถานการณ์บางสถานการณ์เข้ามาทำให้คุณต้องเข้าไปพัวพันเข้าไปจัดการเข้าไปเหนื่อยเข้าไปลำบากกับมันเข้าไปใช้ชีวิตกับมันหรือใช้เวลากับมันเนี่ย นั่นแหละเป็นสัญญาณแรกที่บ่งบอกคุณว่าเมื่อคุณเจอสถานการณ์เนี้ยอนาคตมีความสุขบางอย่างที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณรออยู่ในอนาคต นะครับมันมีอะไรบางอย่างเป็นตัวแปรเดินเข้ามาในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่อะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย King of Cups กับหกไม้อะ มันเข้ามาเพื่อให้คุณเนี่ย ทำบางอย่างหรือเป็นบางอย่างที่คุณไม่ไม่เคยคิดไม่เคยทำให้สามารถทำได้หรือเป็นได้หรือหรือสามารถจะก้าวพาก้าวข้ามผ่านสิ่งนี้ไปได้อะ คือสถานการณ์บังคับให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงอ่ะบอกบอกได้แค่นี้เลยอ่ะแบบ มันเข้ามาให้คุณจัดการ จัดสรรเปลี่ยนแปลง ในทุกเรื่องเลยนะครับเพราะว่าไพ่เดทเนี่ยไพ่ของการไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงขึ้นจากสี่ไม้เนี่ยคุณอาจจะโดนเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานหรือโดนเปลี่ยน โดนเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่เป็นสิ่งที่มั่นคงของคุณในอดีตมานานอืมเพราะว่าไพ่บอกว่าเมื่อมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย The Tower กับหกหรือหกถ้วยเนี่ย พอมันเปลี่ยนแล้วมันไม่ใช่รูปแบบที่คุณเคยพบเคยเจอเลยอ่ะแบบ The Tower กับหกถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่เหมือนกับที่คุณเคยมีชีวิตมาไม่เหมือนกับที่คุณเคยผ่านมาในชีวิตเลย แต่พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยถึงคุณจะไม่ยอมรับอะไรในในพลังงานที่เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้แต่ในอนาคตอะ The Sun ขึ้นกับ The High Priestess อะมันมีความสุขบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในอนาคตกับสิ่งที่คุณมองไม่ออกณปัจจุบัน ดังนั้นถ้าถามว่าคุณจะพบเจอหรือทรายอะไรที่บอกคุณได้ว่าอนาคตความสุขของคุณคือกำลังจะเข้ามาจริงๆแล้วเนี่ยทรายอันดับแรกคือมีสถานการณ์บางอย่างเข้ามาให้คุณต้องจัดสรรเปลี่ยนแปลงจัดการและเป็นสิ่งที่คุณไม่เคยคิดไม่เคยทำมาก่อนคุณพยายามจะฝืนแค่ไหนคุณก็จะฝืนไม่ได้คุณต้องไปตามน้ำมา go with the flow ไปนะครับ The Tower กับหกถ้วยมันไม่ใช่สถานการณ์ที่คุณเคยพบเคยเจอเลยไม่ใช่สิ่งที่คุณเคยพบเคยเจอเลยไม่มีไม่มีใครหรือ guideline ใดๆนำทางคุณได้เลยนะครับ The Tower กับหกถ้วยคือเพื่อนก็ไม่เห็นเพื่อนก็ support คุณไม่ได้คนรอบตัวแบบพี่น้องคนรอบตัวก็ไม่เข้าใจในเหตุการณ์ที่คุณเจออยู่ถ้าคุณเจอในในทรายเหล่านี้นะครับอนาคตจะเป็น The Sun กับ The High Priestess มันเป็นความสุขที่คุณคิดไม่ถึงว่าคุณจะมีความสุขนั้นได้ในอนาคตนะถ้าให้เราพูดในเรื่องในเรื่องของเดือนนะครับที่สำคัญสำคัญนะมีเดือนพฤศจิกายนนะครับเดือนสิงหาคม แล้วก็มีวันที่สำคัญก็จะมีวันอังคารกับวันจันทร์วันอาทิตย์ อืมดังนั้นคนที่เป็นวันลัคนาหรือวันเหล่านี้ ถ้าคุณเป็นพลังงานที่เราพูด ราศีสิงห์วันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์วันอาทิตย์อะไรแบบนี้นะ แล้วก็วันอังคารราศีพฤศจิกอะไรแบบนี้นะครับที่เราพูดไปแล้วในไพ่เมเจอร์ทั้งหมดนะ มันเป็นพลังงานของคุณที่คุณกำลังพบเจอหรือกำลังโดนบีบ ให้อยู่ในเส้นทางของปัญญาที่ฝืนไม่ได้และมันต้องเปลี่ยนแปลงเท่านั้นด้วย แต่ให้เรารู้ไว้เลยว่ามันทำให้คุณมีความสุขได้ในอนาคตบางอย่างอยู่เพราะไพ่ The Sun มันเป็นการกำเนิดก่อเกิดสิ่งใหม่ๆนะครับผมขอเปิดเพิ่มเติมนะว่ามีอะไรที่ผมบอกได้อีก ขอ Strength กับ Knight of Cups หน่อยครับโอกาสที่มาพร้อมกับความพยายามตรงนี้คืออะไรเห็นไหม คุณดูนะ Strength Knight of Cups เนี่ยโอกาสมันมาพร้อมกับการต้องแลกคืออย่างนี้ Strength มันคือความพยายาม Knight of Cups คือการที่มีบางอย่างเข้ามาให้เราต้องพยายามแต่เมื่อคุณพยายามเต็มที่แล้วจัดการปัญหาตรงนั้นเต็มที่แล้วสิ่งต่อมาคือเก้าเหรียญนะมันแปลว่าคุณจะได้ประโยชน์มากๆจากสิ่งที่คุณจัดการพยายามอยู่อันดับแรกคือคุณจะมีเงินทองที่มากขึ้น มีโอกาสทางด้านของการงานที่สามารถต่อยอดอาชีพต่อยอด ตัวเองได้บางอย่างที่สามารถสร้างรายได้ได้ให้กับตัวเองในความพยายามที่มีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามากระทบนะครับ ขอดูหกไม้กับ King of Cups หน่อย เนี่ย The Moon เห็นไหม คือเราบอกว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่มันควบคุมคุณฝืนไม่ได้ใช่ปะไพ่ The Moon ใบนี้บอกชัดมากเลย เป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ ไพ่ของดวงจันทร์ที่ควบคุมอารมณ์หมายความว่าอารมณ์คุณจะเปลี่ยนแปลงไป คือสถานการณ์มันจะบีบบังคับให้คุณต้องเจอเรื่องนี้ แล้วคุณต้องเปลี่ยนทั้งอารมณ์ความคิดความรู้สึกการกระทำของตัวเองไปเลยไปเลยยายแบบมันต้องเปลี่ยน พอเปลี่ยนเสร็จปุ๊บ เดทขึ้นกับสี่ไม้พอเปลี่ยนปุ๊บยอมเปลี่ยนแปลงแบบฝืนไม่ได้ยอมเปลี่ยนปุ๊บ พอยอมพอพอเริ่มเข้าไปในส่วนของการยอมรับได้กับสถานการณ์ปัจจุบันปุ๊บ มันเป็นสี่ไม้คือมันจะเริ่ม settle down มันจะเริ่มมั่นคงมันจะเริ่มแบบ กำเนิดบางอย่างแต่เป็นสิ่งที่คุณไม่คาดคิดมาเลยไม่เหมือนในอดีตที่คุณเคยเจอมาเลยนะครับแต่ Tower กับหกถ้วย Death กับสี่ไม้เนี่ยเจ็ดเหรียญพอคุณ settle down คุณนิ่งแล้วกับสถานการณ์ที่เข้ามามันเริ่มเปลี่ยนแปลงแบบเป็นเส้นตรงแล้ว คุณจะเริ่มหาทางออกได้เจ็ดเหรียญจากเก้าเป็นเจ็ดนะครับคุณจะรู้ว่าเออทำสิ่งนี้ อันนี้ตัดออกอันนี้ไม่ควรทำต่ออันนี้ควรไปต่อกับสิ่งนี้อันนี้ควรเริ่มสิ่งนี้ คือสถานการณ์มันจะเข้ามาให้คุณต้องตัดสินใจต้องเปลี่ยนแปลงทั้งอารมณ์ความรู้สึกความคิดการกระทำบางอย่างนะครับ ขอไพ่ The Tower กับหกถ้วยเนี่ย Eight of Swords พอคุณรู้คุณคุณรู้ว่าอันนี้ควรตัดอันนี้ควรเริ่มอันนี้ควรเปลี่ยนแปลงปุ๊บนะ The Tower หกถ้วยหนึ่งดาบคุณจะหาทางออกได้คุณจะมั่นใจคุณจะแบบมันคือการเริ่มต้นแบบที่รู้ว่าเอออุปสรรคมันมีนะปัญหามันต้องแก้ไปแต่ละวันนะคุณรู้ทุกอย่างหมดเลยแต่ว่ามันจะเป็นสิ่งใหม่ที่คุณไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมาอยู่ในจุดนั้นหรือไม่เคยคิดว่าตัวเองจะสามารถทำสิ่งนี้ได้เพราะว่า The Tower กับหกถ้วยหกถ้วยมันเป็นอะไรเก่าๆในชีวิตที่ที่คุณเคยพบเคยเจอมาแต่ไพ่ The Tower มาตัดข้างบนมันแปลว่ามันไม่เหมือนในอดีตที่คุณเคยพบเคยเจอไม่เหมือน ถ้าเป็นในเรื่องของคนที่ทำธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับครอบครัวมานะสิ่งที่คุณจะได้ทำหรือเข้าไปเจอใหม่มันจะไม่เหมือนครอบครัวคุณเลยไม่เหมือนพี่น้องคุณไม่เหมือนพ่อแม่คุณไม่เหมือนไม่เหมือนสิ่งที่ท่านหรือครอบครัวของคุณวางแผนเอาไว้ว่าคุณจะเจอเรื่องนี้หรือทำแบบนี้ด้วยซ้ำมันคืออะไรมันคืออะไรใหม่ๆที่แบบเป็นการเริ่มต้นแบบมีอุปสรรคแต่คุณทำได้นะครับ ขอ The Sun กับไพ่ The High Priestess หน่อยนะครับ เนี่ย The Lover สุดท้ายอ่ะ คุณจะภูมิใจในในปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันที่คุณเจออยู่ในศาสตร์ทั้งหมดที่เราบอกไปในสัญลักษณ์หรือใน อ่า ถ้าคุณสังเกตได้ในพลังงานแรกๆที่เราพูดนะครับถ้าคุณเจอพลังงานเหล่านี้หมดแล้วเนี่ยอนาคตนะ The Lover บอกแล้วว่ามันเป็นสิ่งใหม่เห็นไหมฮะ The Lover มันเป็นสิ่งใหม่คนใหม่สิ่งใหม่งานใหม่แฟนใหม่อะไรก็ได้ที่เป็นสิ่งใหม่ๆนะครับมาพร้อมกับความสุขใหม่ๆนะความสุขที่คุณไม่คาดคิดว่าคุณจะเจอ ในอนาคตคุณจะเจอถ้าสมมติว่า คลิปนี้เป็นคลิปที่ดึงดูดให้คุณกดเข้ามาฟังเราไม่รู้ว่าคุณเป็นคนแบบไหนหรือเป็นใครที่เข้ามาฟังถ้าคุณยิ่งเป็นคนแรกๆที่แบบกดเข้ามาฟังหรือเป็นคนที่ไม่เคยฟังช่องผมเลยนะแล้วคุณอยู่ดีคุณเด้งคลิปนี้ขึ้นมาแล้วคุณกดเข้ามาฟังอ่ะอันนี้เป็นพลังงานที่คุณกำลังจะเจอในอนาคตนะครับใต้สำรับเป็นไพ่ The Magician ด้วย พูดในคำหนึ่งคือไพ่เลือกคุณมาฟัง คลิปนี้เลือกคุณมาให้ได้ยินเรื่องนี้หรือรับรู้เรื่องนี้ไปว่า มันเป็นเรื่องของคุณนะครับ เราเชื่อเราเชื่ออย่างหนึ่งจากหน้าไพ่นี้ พอคุณผ่านในเฟสที่เราบอกไปแล้วเนี่ย คุณเป็นคน The Magician คุณเป็นคนที่ถ้าคุณคิดจะทำสิ่งใดนะ แล้วคุณมั่นใจว่าคุณรู้ว่าเออมันทำได้แหละแล้วมันพอมันทำได้แบบสมมติว่าคุณตั้งโปรแกรมตัวเองไว้ว่าคุณทำได้ห้าสิบสมมตินะครับและพอคุณทำได้สักสี่สิบห้าคุณจะดีดโปรแกรมคุณเป็นหนึ่งร้อยแทน คือเป้าหมายของคุณมันจะเลื่อนขึ้นเรื่อยๆตามความสามารถในของคุณเพราะตอนแรกคุณไม่มั่นใจว่าคุณทำได้แล้วพอคุณทำได้ในระดับหนึ่งปุ๊บคุณจะดีดความมั่นใจตัวเองดีดเป้าหมายของคุณให้มันสูงขึ้นไปอีกนิดนึงพอสูงขึ้นไปปุ๊บคุณก็จะดีดอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดังนั้นคนคนนี้เป็นคนที่ท้าทายตัวเอง ตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่ท้าทายตัวเองเมื่อฉันทำได้อย่างหนึ่งฉันจะมั่นใจและทำต่อไปอีกดังนั้นไอ้พลังงานเนี้ยมันคือคุณที่คุณได้มาฟังเรื่องราวนี้นะครับ ทีนี้ผมขอเปิดไพ่เพิ่มเติมให้กับคุณนะว่า มีอะไรแนะนำคุณได้อีกไหมถ้าคุณได้มาฟัง ใน คลิปนี้นะครับมาดูกันนะ แล้วก็ในเดือนสำคัญที่เกี่ยวข้องที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจะมีมีเดือนมีนาคมนะครับแล้วก็มีเดือนเมถุนนะครับลัคนาราศีเมถุนเดือนมิถุนายนนะ โอเค คนที่เกิดวันพุธนะครับ อ่ะมาดูกัน มีอะไรที่เรา บอกคุณได้อีกไหมถ้าคุณได้เข้ามาฟังคำตอบจากไพ่ในวันนี้นะครับ อ่ะ ถ้าคุณได้เข้ามาฟังแล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเข้ามาฟังในช่วงไหนนะครับคลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะมันเป็นพลังงานที่เป็นพลังงาน คือเวลาอ่านไพ่ทาโร่หรือไพ่ออราเคิลหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ในคลิปเนี่ย พลังงานมันเป็นพลังงานมวลๆก้อนหนึ่งไม่ว่าคุณเข้ามาฟังในช่วงไหนของอายุคุณนะครับหรือในช่วงไหนของสถานการณ์ในชีวิตคุณถ้าคลิปนี้มันเลือกคุณเข้ามาฟังอ่ะคุณกำลังเจอพลังงานนี้อยู่อย่างเงี้ยนะฮะไม่ไม่มีเวลาจำกัดของการหมดอายุคลิปนี้นะ โอเค อาจจะมีเสียงเรือบ้างนะครับผมอยู่ริมน้ำนะ มาดูกันว่าพลังงานในคลิปนี้นะครับดึงดูดคุณเข้ามาฟังอ่ะเขาอยากบอกอะไรคุณอีกนะครับขอห้าใบ Nine of Pentacles โอกาส ความสำเร็จของคุณมันเข้ามานะครับแต่มันเข้ามาช้าแต่มันมั่นคงที่จะอยู่ต่อไป นะมันเข้ามาช้าแต่มันมานะ The Tower ด้วยนะครับ ทุกอย่างมันต้องมีการแลกเปลี่ยน มันมีอะไรบางอย่างที่ต้องเสียไปพลาดไปทิ้งไป มันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาแทนที่ด้วยนะครับ The High Priestess สิ่งที่ต้องระวังเห็นไหม The Magician อีกแล้วเห็นนะครับ สิ่งที่ต้องระวังของพลังงานของคนที่เข้ามาฟังเนี่ยอารมณ์ของคุณสำคัญมากๆกับเหตุการณ์ที่คุณเจออยู่ในปัจจุบันในทุกเรื่องเลยนะครับไพ่บอกว่าทำอารมณ์ของคุณให้มันนิ่งรู้สึกยังไงคิดยังไงอ่ะจงเชื่อความคิดตัวเองอย่า อย่าใช้คำว่าคิดแบบนี้จะทำอีกแบบนึงอย่าฝืนความต้องการของตัวเองอย่า อย่าไม่เป็นตัวเองในการใช้ชีวิตนะครับ The Magician คือการเปิดเผยการพูดการเจรจาการสื่อสารเชื่อมั่นในตัวเอง The High Priestess คือการปกปิดคือการแบบไม่ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นดังนั้น ถ้าไพ่คู่แบบนี้แปลว่าจงยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในทุกอย่างแล้วหาทางออกไปกับชีวิตในทุกเรื่องไปเรื่อยๆสุดท้ายคุณจะเจอทางออกแบบที่คุณไม่เคยคิดว่าคุณจะเจอได้นะครับ ใบสุดท้ายนะ The Emperor ไพ่บอกว่าทุกสถานการณ์ทำให้คนเป็นคนทำให้คุณเป็นคนที่โตขึ้นในทุกเรื่องนั้นๆดังนั้นไพ่ The Emperor เนี่ยคุณได้รับการปกป้องดูแลอยู่แล้วคุณได้รับการใส่ใจอยู่แล้วจากพลังงานต่างๆนานาในชีวิตของคุณที่สูงกว่าคุณที่เขาเลือกคุณเข้ามาฟังเขาปกป้องคุณเขาอยากให้คุณรับรู้เรื่องราวเหล่านี้เขาอยากให้คุณได้รับคำแนะนำแบบนี้เพื่อให้คุณไปปรับใช้กับชีวิตของคุณนะครับ อ่ะมีอะไรบอกได้อีกไหมขออีกสองใบ สี่ถ้วย เราพูดไปแล้วเนอะแต่ไพ่ก็พูดอีกนะครับบอกว่า บางอย่างในชีวิตมันต้องปล่อยและเสียไปเพื่อรับโอกาสใหม่ๆหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆดังนั้นคนที่เข้ามาฟังเนี่ยคุณจะต้องมีการเสียอะไรบางอย่างไปเสียความมั่นคงเสียนู่นเสียนี่เสียนั่นไปบางอย่างแต่ว่าให้รู้ไว้เลยว่าถ้าคุณได้เสียอะไรบางอย่างไปแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีโอกาสดีๆหรือมีสิ่งดีๆที่คุณพบเจอแล้วคุณทำได้นะครับอีกใบหนึ่ง The Hermit ไพ่ The Hermit ใบนี้สำหรับนี้เป็นว่าการการไม่ยอมรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เข้ามาสิ่งที่บอกได้ก็คือจงยินดีกับทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยินดีกับทุกปัญหาที่พบเจอยอมรับมันสู้กับมันสุดท้ายคุณจะผ่านไปได้จริงๆนะครับใต้สำรับเป็นสองดาบ ถึงตอนนี้คุณจะสับสนไม่รู้ว่าจะขาวจะดำจะซ้ายจะขวาดีหรือจะเลือกอะไรดีแบบนี้นะครับจงปล่อยให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในปัญหาซะ แล้วก็ก็แก้ไขมันไปตามความสามารถที่ที่ไหวถ้าไม่ไหวก็คือไม่ต้องแก้แค่นั้นเองครับเพราะว่า ถ้าคุณไม่ไหวในปัญหาเหล่านั้นแสดงว่าเขาบีบบังคับให้คุณไปอีกทางหนึ่งมันแค่นั้นเลยนะ อ่ะขออนุญาตเปิดไพ่เพิ่มเติมให้นะครับเป็น Romance Angel นะครับมาดูด้านความรักบ้างว่าในไพ่ความรักเนี่ยที่คุณมาเจอแบบเนี้ย นะครับมาเจอคลิปเนี้ย ไพ่อยากบอกอะไรคุณเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์เพราะวันนี้เราอ่านกันว่าสัญญาณแห่งความสุขของคุณคืออะไร เราก็มาดูสัญญาณด้านความสุขเน้นๆเฉพาะความรักกันบ้างกับไพ่ Romance Angel นะครับว่าไพ่จะพูดอะไรนะ Let your friend help you นะครับ Pay attention to the red flag โอเค ไพ่ความรักของคุณนะครับไพ่บอกว่า ความรักของคุณเนี่ยมันจะมีตัวแปรของเพื่อนเข้ามาช่วยเหลือของคุณนะครับคุณจะได้รับรู้ความจริงหรือการเป็นตัวเองบางอย่างความรักของคุณมีตัวแปรอื่นหลายอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องก็จะเป็นเรื่องการเงินสถานะความสัมพันธ์ความสบายใจของคุณเองอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันเป็นตัวแปรสำคัญมากๆในความสัมพันธ์ของคุณนะครับขอดูเพิ่มเติมนะ เนี่ยไพ่บอกว่าให้เพื่อนของคุณช่วยคุณลบล้างพลังงานในเรื่องของความรักที่มันไม่ดีออกไปให้หมดนะครับใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนมากๆนะ แล้วก็รักตัวเองมากๆด้วยนะครับ Love yourself first นะครับ รักตัวเองในที่นี้คือจริงใจกับตัวเองอ่ะ หมายความว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณคิดถึงสิ่งนี้คุณทุกข์คุณไม่คิดถ้ารู้สึกว่าอยู่กับสิ่งนี้มีความสุขมากกว่า ก็มาอยู่กับสิ่งนี้คือคุณต้องไม่หลอกตัวเองว่า สมมุตินะครับร้องไห้ฟูมฟายกับการนึกถึงบางสิ่งมากๆไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองมองตัวเองว่าถ้าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณนึกถึงก็ทำให้คุณร้องไห้จริงๆแล้วมันใช่ความสุขหรือเปล่า นะครับจากไพ่เซตนี้นะ ใบต่อมานะครับ Romantic Feeling ยังไงก็แล้วแต่ไพ่บอกว่าความสุขของความโรแมนติกในความรักของคุณมันยังมีอยู่ แต่คุณต้องลบล้างพลังงานในสิ่งที่เราบอกคุณไปเมื่อสักครู่นี้ให้มันได้เสียก่อนนะครับ อ่ะมาดูไพ่ Angel Answer นะครับ โอเคมาดูสัญญาณแห่งความสุขของคุณนะว่า ไพ่ Angel Answer คำตอบจากเทวดาหญิงสิทธิ์เนี่ยท่านจะบอกอะไรกับคุณอีกหกใบนะครับ สัญญาณแห่งความสุขของคุณมีอะไรบอกได้อีกไหม เนี่ย Big Happy Change ความสุขตรงนั้นที่มันจะเข้ามาหาคุณเนี่ยมันเป็น Big Happy Change อ่ะมันเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนี่คือไพ่ใบนี้นะครับอ่ะ มาดูต่อ Compromise นะครับการประนีประนอมความสมดุลนะ การคิดบวกไพ่ตอบดีหมดเลยนะครับสัญญาณแห่งความสุขจะเกิดเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับคุณเร็วมากแค่ไหนอ่ะมันอยู่ที่ความคิดคุณด้วย ถ้าคุณประนีประนอมกับความรู้สึกของตัวเองพยายามอยู่ในเส้นของความ balance ว่าชีวิตของคนเรามันจะไม่มันจะไม่ทุกข์สุดมันจะไม่ได้สุขสุดในพลังงานปัจจุบันถ้าคุณเครียดมากๆคุณลองนึกดีๆว่าคุณเครียดจริงๆหรือคุณพยายามเครียดนะครับ Remind Positive ถึงขึ้นมาบอกว่าให้คิดบวกกับเรื่องที่เจอ แล้วพลังงานของความสุขที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณจะเข้ามาเร็วขึ้นดังนั้นคิดบวกกับทุกสถานการณ์เข้ามาเลยคิดบวกไปเลยครับไม่ว่าคิดอย่างนี้เหมือนเราเป็นนักรบ ที่เราไม่รู้มีอาวุธอะไรที่เราจะใช้ได้บ้างแต่อาวุธอยู่เต็มหลังเราเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่มั่นใจในการหยิบอาวุธหลังเราออกมาใช้ ดังนั้นไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่วิ่งชนกับมันให้เกิดแผลไปก่อนก็ได้ครับ พอมันเกิดแผลปุ๊บเดี๋ยวเราจะรู้ว่าหลังเราอ่ะมีอะไรอยู่มีเครื่องมืออะไรอยู่ที่รักษาแผลอันนี้ได้เราจะหยิบถูกอันดังนั้นน่ะในการก้าวเดินของคุณอ่ะมันจะไม่ได้แบบ มันจะไม่ได้สะดวกง่ายดายมันจะไม่ได้แบบเดินไปแล้วไม่เจ็บเท้าอ่ะเหมือนคุณเดินไปคุณจะรู้ว่ามุมนี้เดินไปแล้วเจอตะปูตำคุณจะไม่เดินไปทางนี้คุณจะเดินไปอีกทางนึงหรือคุณจะใส่รองเท้าให้มันหนาขึ้นเพื่อเหยียบตะปูได้แบบนี้ครับนะอ่ะขอเปิดเพิ่มเติม การให้โอกาส helpful people นะครับ มันมีคนมากมายที่พร้อมจะช่วยเหลือคุณแล้วไพ่บอกว่าถ้าคุณอยากคิดบวกเยอะๆคุณมองคนที่ได้โอกาสมากกว่าคุณคุณไปช่วยคนที่เขาอยากได้แรงแรงช่วยเหลือจากคุณน่ะแล้วคุณเอาพลังจากการที่เขาขอบคุณคุณยิ้มให้กับคุณเป็นแรง support กำลังใจคุณได้นะครับการให้โอกาสกับคนอื่นมันจะช่วยให้คุณสามารถผ่านพ้นของพลังงานไม่ดีไปได้ และถ้าเกิดเป็นเรื่องของบุญกุศลถ้าคุณยิ่งช่วยใครมากขึ้นน่ะบุญจะนำพาให้คุณไปพบเจอความสุขที่เร็วขึ้นด้วยนี่คือไพ่ที่บอกแบบนี้นะครับอ่ะมาเปิดไพ่อ่า Angel Therapy นะครับเทวดารักษาอะไรคุณเป็นใบสุดท้ายนะ โอเค คุณได้ไพ่บุ๊กนะครับไพ่ใบนี้นะไม่เห็นหน้าไพ่เนาะเดี๋ยวเราอ่านให้ฟังไพ่ใบนี้บอกว่าชีวิตของคุณนะครับเกี่ยวข้องกับการนำประสบการณ์ในชีวิตของคุณนะครับสิ่งที่คุณเจอเนี่ยเอามาเป็นบทเรียนให้คนอื่นเอามาเป็นแบบ guideline ให้คนอื่นได้ มันจะดีกับคุณและท่านบอกว่าบทเรียนในชีวิตของคุณหรือสิ่งที่คุณเจออยู่มันเป็นสิ่งที่ท่านขีดเอาไว้แล้วว่าคุณต้องเจอแบบนี้ให้คุณได้เรียนรู้ตื่นรู้และแก้ไขมันสุดท้ายคุณจะมีความสุขได้จากการตื่นรู้และการแก้ไขของคุณที่คุณมั่นใจตัวเองมากขึ้นนะครับ โอเคพลังงานประมาณนี้ครับสำหรับแรนดอมนี้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบการไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ